คลิปนี้นะคะป้าแป้งจะมาสอนว่าตัวทวิตตัวนี้ตัวที่ทำเอวเล็กตัวเนี้ยค่ะ กับตัวนี้สามารถเล่นท่าอะไรได้บ้างนะคะ บอกเลยมีแค่สองอย่างนี้ หุ่นดีทั้งตัวแล้วเร็วมากนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นการแบบได้ทั้ง cardio แล้วก็ได้ทั้ง weight training ไปในตัวด้วยสองชิ้นง่ายๆค่ะ อันดับแรกนะคะท่าแรกของจานทวิตนะคะ ท่าแรกคือบิดเอว เกร็งแขน อันนี้ หนึ่งท่าค่ะ ท่าที่สองนะคะ squat ค่ะ อันนี้จะได้ต้นขาได้ตูด แล้วก็ได้แขน แล้วที่สำคัญค่ะ จะได้เรื่องของต่อมน้ำเหลืองเหมือนที่คน เขาเรียกอะไร ได้กำลังแขน แล้วก็ได้บริหารต่อมพวกต่อมต่างๆค่ะ ที่อยู่ใต้รักแร้ค่ะ เหมือนที่คนจีนชอบทำท่านี้ค่ะ แต่ว่าท่านี้ถ้าทำอย่างเดียวอะค่ะ มันก็จะได้แค่ต่อมใช่ไหมคะ ระบบหมุนเวียนในเลือดต่างๆจะดี แต่ว่าถ้าทำกับจานทวิตอันเนี้ย มันจะมีน้ำหนักด้วย ทำให้เวลาที่เราทำแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันแบบว่าแข็งแรงลายกล้ามเนื้อ แบบแขนเราจะแข็งแรง สะบักเราจะแข็งแรง ใครที่เป็นพวกออฟฟิศซินโดรมดีมากค่ะ ได้ตูดด้วย มา ขึ้นนะคะ แล้วก็ย่อค่ะ ไม่ชัด อ่ะ อันนี้นะคะ ยืนตัวตรงนะคะ ขมิบก้นอย่างนี้นะคะ ขมิบก้นไว้นะคะ แล้วก็ นี้ แล้วก็ย่อไป ให้ข้อเท้ากับเข่าตรงกันนะคะ แล้วก็ ยังยืดยืดไปให้สุดกำลังแขนเรานะคะ อย่าลืมขมิบก้นตอนขึ้นมาด้วย อันนี้ท่าที่สองค่ะ ท่าที่สามนะคะ สำหรับคนที่เน้นตรงนี้หนักๆเลย ให้คุณย่อลงนะคะ เข่ากับข้อเท้าตรงกันนะคะ แล้วก็เกร็งไว้ แล้วก็บิดได้เลยค่ะ อันนี้จะได้หน้าขาชัดมากนะคะ แล้วก็ได้เอวด้วย โอเคนะคะ อันนี้สำหรับสามท่ากับจานทวิตนะคะ รับรองว่าทำให้คุณ เอว เอส ต้นขาสวย ตูดเด้ง แขนเรียว ทั้งตัวแล้วก็ระบบไหลเวียนหมุนหมุนเวียนในเลือดดีหมดค่ะ ถือว่าเป็นการ cardio และ weight training ไปในตัวค่ะ อันนี้สำหรับจานทวิตนะคะ